สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายพินจะมานำเสนอ วิธีผสมเกสรบอนแบบของยายพินนะจ๊ะ อันนี้คือลูกไม้จ้ะ ลูกไม้ สวยอยู่นะจ๊ะเขามีด่างมีป้ายอยู่จ้ะ และอันนี้คือ ม่วงมงคลเพื่อจะหาเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ครบทีมเนาะ ยากอยู่เหมือนกันจ้ะ วันนั้นยายพินผสมครั้งหนึ่งแล้วจ้ะพอดี มันได้2 อาทิตย์แล้วนะ มันยังไม่ฝ่อมันแข็งอยู่แล้วตอนนี้ยายพินไปฉีดน้ำน้ำมันเข้าไปในไอ้นั้นน่ะเนี่ยยายพินใช้ถุงแบบนี้น่ะ ถุงแบบนี้สวมดอกไว้เนาะ ตัดตูดป่องๆแล้วก็ให้มันป่องๆไว้อะแล้วตอนนี้มันแข็งแล้วอะไรแล้วตอนนี้ยายพินไปฉีดน้ำเข้าจากถุงลงไปในนี้มันก็เลยเน่าจ้ะ เดี๋ยววันนี้ยายพินจะมาทดลองใหม่นะจ๊ะ สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้นะจ๊ะนี่วิธีการเนี่ย ใช้มีดคมๆมาจ้ะปาดกระเปาะเนี่ยรอจนเกสรเขาบานแล้วเนี่ยแต่เขามีเกสรน้อยจ้ะเนี่ยเห็นไหม เกสรบานแล้วนะจ๊ะ ต้องค่อยๆเบาๆมือแล้วยายพินก็ทำเบาๆไม่ค่อยเป็นด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าที่ดูยายพินน่ะต้องเข้าใจนะว่ายายพินเป็นคนทำไร่ทำนามือมันหนักจ้ะ ดูก่อนนะ โอ้เกสรมันเริ่มร่วงแล้วนะเนี่ย ก็ยายพินไม่มีตัวเมียที่จะไปหาเนาะไม่มีตัวหนึ่งที่จะมาผสมจ้ะ โอ้ยเกสรตัวไอ้ กระเป๋าตัวเมียมีนิดเดียวจ้ะเพื่อนจ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ยมันมีแต่ตัวผู้จ้ะเม็ดตัวเมียมีนิดเดียวมีไม่กี่เม็ดเอง เม็ดตัวเมียมีน้อยมากเลย นิดเดียว ดูอันตัวนี้นะเดี๋ยวดูต้นนี้สิ ตอนนี้เขาก็กำลังจะบานเนาะ เดี๋ยว เอาของตัวนี้มาป้ายกับตัวนี้ก่อนนะ เกสรมันมีน้อยมากเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า มาเดี๋ยวยายพินเก็บเกสรตัวนี้มั่ง เกสรมันน้อยจนน่าใจหายเลย บอกว่าให้โหนมมาอย่างนี้ก็ได้จ้ะเกสรเนี่ย เอาเนี่ยนมๆมาอย่างนี้แล้วก็ดีดเปาะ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 เกสรก็จะร่วงแล้วจ้ะ แทบจะไม่เห็นเลยเกสรเขา น้อยมาก มา แต่ขอทำต้นนี้ต่อก่อนเอามีดวางไว้ไหน ผสมกันมาผสมกันไปยายพินว่าจะเก็บเกสรใส่ถุงไม่ต้องเก็บหรอกเกสรนิดเดียว แค่ป้ายสองดอกรวมกันก็ยังแทบจะไม่พอเลยจ้ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จมันอาจจะอยู่ที่นั่น อันนี้ตัวเมียเยอะจ้ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า นี่ไง นี่ไงพ่อจ๋าแม่จ๋า เน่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  เห็นไหม พ่อจ๋าแม่จ๋าดูเลยนะถุงปิวไปละ ถุงปิวไปละไม่มีอะไรให้เก็บเนาะ อันต้นนี้มีไอตัวเมียเยอะเลยเห็นไหมเนี่ย ไข่ตัวเมียเพียบเลยเนี่ย เพื่อนๆเห็นอยู่เนาะเห็นไหม เดี๋ยวยายพินส่องให้ดูกล้องมันถึงไหมเนี่ยไอ้ต้นเนี้ยไข่ตัวเมียเยอะเดี๋ยวยายพินหันโทรศัพท์ก่อนเนาะ ต้นตัวเมียไข่ เพียบเลยแต่ไม่มีเกสรตัวผู้จ้ะ เอายายพินเอาผู้กันไปไว้ไหนแล้วล่ะ ผู้กัน เนี่ยมันมีน้ำอีต้นเนี้ยมันมีเกสรต้นเขียวมีเกสรตัวผู้แต่ไม่มีน้ำยาง เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่ามันจะมีเมือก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 ในนี้เมือกออกมาเต็มเลยตัว ที่เกสรยังไม่บานอ่ะเพื่อนๆดูนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าที่เกสรยังไม่บานเนี่ย เกสรเพียบเลย แต่อีตัวนี้เกสรบานแล้วมั่งแล้วแต่ว่าไม่มีไอ้นี้ไม่มีกระเพาะแต่ไม่มีไอ้นี่ไข่ตัวเมีย เห็นไหมเกสรยาวหน่อยแต่บานแต่ไม่มีไข่ตัวเมีย แก่ได้แล้วฉันจะไปเอาตัวเมียที่ไหนนะอันนี้มีเกสรหล่นๆอยู่หน่อยนึง สาธุ เจ้าพ่อบอนเจ้าแม่บอนช่วยผสมพันธุ์กันสักหน่อยนะติดหน่อยนะติดหน่อยนะ ติดหน่อยนะเอาฉันให้แกนิดนึงนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ เพราะแกไม่มีไอ้ตัวเมียเลยอ่ะแกไม่มีไข่เลยอ่ะ ตัวนี้ไข่เยอะแต่เกสรน้อย ช่วยติดให้ฉันหน่อยนะเจ้าพ่อเจ้าแม่บอนนะ ออกลูกสวยๆหน่อยนะอย่าให้ขี้เหร่เหมือนยายพินนะอย่าขี้เหร่หน้าตาเหมือนยายพินนะยายพินหน้าตาขี้เหร่ เช็ดเช็ดเช็ดเอาให้หมดเกสรต้นเนี้ย เกสรมันน้อยมากเลย พอกับ ความเป็นจริงเนาะคนก็ผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิง บอนนี่ก็อีก เกสรตัวผู้หายากจ้ะ หายากมากก็ไม่ค่อยมี เขาบอกต้องเอาบอนบ้านๆนะจ๊ะ มาทำ โอ้ตัวเอง เจ้าพ่อเจ้าแม่เขาสาธุตัวเองแล้วนะ ตัวเองต้องช่วยเขานะ ก็ ปลิ้นเราจนหมดเลยนะเกสรเนี่ย แล้วอย่างนี้มันจะได้ผลเหรอพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเลยนะเห็นไหม มันไม่มีรังไข่อะจ้ะเนี่ยมันเหมือนมันเป็นหมันนะมันเป็นนิดเดียวเอง นี่ พ่อจ๋าแม่จ๋า ฉันก็พยายามผสมแจงเลยนะฉันก็เก็บทุกเม็ดเลยเนี่ย จ๋าแม่จ๋า ติดนะลูกนะติดนะ น้ำมันเป็นน้ำเมือกเมือกเหนียวเหนียวใสๆเป็นยางๆอ่ะเดี๋ยวยายพินจะเอาให้ดูนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้เกสรไอ้ม่วงมงคลที่เราเก็บได้เมื่อกี้นิดนึง ไม่มีเกสรถึงเยอะจะต้องติดปะ เดี๋ยวปาดอีกสักนิดนึงให้น้ำมันที่มันอันเนี้ย ที่น้ำที่มันขังๆนี่ออกเนี่ยมันเป็นน้ำยางเหนียวเหนียวเลยจ้ะเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ เป็นเมือกเมือกเหนียวเหนียว ข้นๆเหมือนน้ำเชื่อมมาจ้ะเนี่ย มีกลิ่นหอมด้วย จริงไม่ได้โม้ เปิดก่อน เปิดเพื่อให้น้ำมัน มีน้ำอะไรขังมันก็จะได้อยู่เนาะ แต่นี่ยายพินตัดตูดก่อน โอ้นี่เกสรมันยังหลงอยู่ในนี้นิดหน่อยเนี่ย ป้ายให้หมดป้ายให้หมด พี่ม่วงจ๋า ช่วยกันนะจ๊ะ ฉันก็ช่วยตัวเองขนาดนี้แล้วตัวเองก็ต้องช่วยฉันบ้างนะ นะพี่ม่วงนะ ใครจะว่ายายพินบ้าก็ว่าไปเถอะแต่ยายพินมีความหวังนะเธอคือความหวังของ ชุมชนเลยนะเนี่ย เพราะว่าเผื่อจะไปหาอะไรที่มันได้พร้อมกันขนาดนี้มันยากมากนะจ๊ะ สำหรับคนมือใหม่อย่างยายพินนะที่จะไปหาบอนมาบานพร้อมๆกันอย่างเงี้ย นะพี่ม่วงนะพี่ม่วงอย่าลื้อลื้อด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 ื้อล่ะ ไปเดี๋ยวยายพินไปหาเชือกมามัดก่อนนะจ๊ะรอสักครู่ นี่จ้ะ ยายพินไปหาเชือกมาแล้วเอาแบบเชือกขวัญและเชือกผูกขวัญและได้ขาวได้แดงเลย ผูกได้ขาวได้แดงเลยมา เดี๋ยวต้องมีพิธีผูกข้อไม้ข้อมือแบบผูกแขนเลยนะ ยายพินต้องทำพิธีตรวจก่อน โอมมลึกกึกกีมลึกกึกกีโอมมลึกกึกกีมลึกกึกกีโอมเพียง ขอให้รักกันยั่งยืนอยู่กันจนแก่จนเฒ่าถือไม้เท้ายอดทองถือกระบองยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะจ๊ะ ให้มีลูกหัว อะไรดีหัวปีท้ายปีเลยจ้ะผูกขวัญเลยนะเนี่ยใช้เชือก ได้ขาวได้แดงผูกเลยนะ ติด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 สาธุเธอคือความหวังของประชาชนนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะว่าฉันรอเธออยู่น้องม่วง น้องม่วงกับพี่ไม้ เดี๋ยวผูกก่อนนะน้องม่วงกับพี่ไม้ เดี๋ยวเที่ยวนี้ยายพินสัญญากับตัวเองยายพินจะไม่ให้เอาน้ำโดนเลยคราวนั้นน่ะได้2 อาทิตย์กว่าแล้วจ้ะยายพินทำ ไอเนี่ย ทำน้ำหยอดใส่ไปในตูดถุงอ่ะ เขาเลยเสียเลย ปลูกเขาต้องปลูกแบบเงื่อนไอ้นี้เลยไม่ต้องให้หลุดเลยอะปลูกแบบเงื่อนไอ้นี่เลยอะ ให้แน่นๆเลย แบบผูกฝ้ายพาฝันเลยอะ ให้รักกันยิ่งยืนนานไปให้มีลูกหัวปีท้ายปีลูกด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 ก ปึ๊บ ยามหลับก็ได้ให้จับเงินหมื่นยามตื่นก็ให้ได้จับเงินแสน ไอ้ฝ่ายผัวก็อย่าเรียกเมียว่าอีไอ้เมียที่ดีก็อย่าเรียกผัวว่าอ้ายนะจ๊ะ ผูกฝ้ายพาฝันหนึ่งต้นแล้วเสร็จแล้วนะจ๊ะ มาเดี๋ยวผูกอีกต้นหนึ่ง พินผูกไหว้พาฝันอีกต้นหนึ่งนะเพราะอีนี้ พอลูกไม้นี่เขามาจากไอ้นู่นจ้ะ ไอ้อะไรนะบ้านคอกควายจ้ะ วัดข้อกระบือจ้ะ เจ้าสาวนี่มาจากวัดไอ้จากท่าโขง ม่วงมงคลนะมาจากท่าโขงไอ้นี่มาจากบ้านข้อกระบือจ้ะมาผูกข้อต่อแขนกันนะจ๊ะ ให้รักกันยิ่งยืนนานไปนะจ๊ะ ให้มีลูกหัวปีท้ายปี ไอ้ฝ่ายผัวก็จะเรียกเมียว่าอี ไอ้ฝ่ายเมียที่ดีก็จะเรียกผัวว่าอ้าย ผัวไปทำงานกลับมาก็อย่าถามว่ามึงไปไหนมา ผัวมาเหนื่อยๆก็ต้องเอาใจ นี่ พอขวัญพอขวัญพอขวัญ ปลูกไหวผันแล้วนะปลูกได้ขาวได้แดงเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวให้เจ้าของเขามารับกลับบ้านไปเจ้าของเขาก็มาฝากความหวังไว้กับยายพินนะเนี่ยมาผูกไว้เนี่ยให้ยายพินเก็บไว้ ให้ยายพินผสมพันธุ์ แล้วอีก1 เดือนมาเจอกันยายพินสัญญาว่าจะไม่ไปจับไม่แตะไม่ต้องเลยนะ สัญญา เรียบร้อยมา บ่าวเจ้าสาวส่งตัวเข้าหอแล้วเนาะ ยังไงยายพินก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรก็ได้ขอให้กดอย่างเดียวจ้ะ และมีเพื่อนๆบอกว่าให้ยายพินฝากเบอร์โทรไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากเบอร์โทรฝากที่อยู่ไว้ด้วย เบอร์โทรยายพินนะจ๊ะ 0821984010 จ้ะ ยังไงก็ฝากคนรูปชั่วตัวดำให้ด้วยนะจ๊ะ ศูนย์รวมของฟาร์มขี้เหร่เลยจ้ะ เตี้ยตัวดำ ตาก็ตี หัวก็งอก ยังจะมีคนมาติดตามอีกเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ นะจ๊ะ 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 สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวเจ๊พินถ่ายภาพไว้ก่อนเนาะ จึ๊บ จึ๊บ ยายพินมาส่งเจ้าบ่าวเจ้าขาวเข้าหอ เอ้า ยายพินทำไมปิดไม่ได้ล่ะ